เออเราติดค้างกันนะครูเช้าก่อนไปอะไรนะตะวันออกกลางตั้งเชิญครูมวยไปคุยกันหน่อยอ้าวลูกหลานอ้าอ้าอ้ามาแสดงความดีลูกหลานมาอรานี่ตัวเล็กมารับเลยลูกทักทายมาทักทายมีแชมเปี้ยนครับจอ้าวแชมเปี้ยนมารับกันไปแชมเปี้ยน อันนี้เรามีศายต่อยต่อยไฟไพ่ครับต่อยได้ไพ่จำสองคนฮัลอ่าแสดงความดี t t ด้วยนะภาพยังไช่างภาพยังไง เอาทางนี้เหรอเอามาเตลียนทางเตรอมทงอาเล็กกหันไปด้านนู้นเลยชื่อบอยว่าอะไรอันไหนะเพ็ดขุนกจเอาเพ็รขุนไลหันหน้าไปลูกแล้วอันนี้ชื่อบวยว่าอะไรเงาพีศาเาาง ในไฟไบระจำครับต่ไฟไฟตั้งเตือนเท่าไหร่ตอนี้นห้าหมื่นห้าหมื่น